อ๋อ นี่ไงอ้อยข้างหลัง คาเฟ่แอนด์ฟาร์ม มินนี่มีเรือ นู่นไงเรือลูก นู่นเรือ นู่น นู่น เห็นเรือไหมคะ เห็นเรือไหม
อยากเล่นของ
นู่นไงเป็ดกับกาบนู่น เป็ดเต็มเลย เป็ดกับกาบเต็มเลย เป็ดกับกาบเต็มเลย
แบบบ้า
เป็ดกับกาบอุ้ยอุ้ยเป็ดกับกาบ
ฉันมากเลย
มินนี่ไม่ต้องวิ่งนะคะ โอเค โอเค
เก็บกับกับ
โอเค โอเค ไปดูเป็ดกับกาบกัน
ฉี่
อ๋อ
โอ้
มินนี่ดูดูคนด้วยลูก มินนี่มานี่ มาหมีจะมา นี่ไป นี่ไปดูเป็ดกับกาบตรงนี้ไป นี่มินนี่ นี่ เป็ดอยู่นี่ เดินไป เดินไป ว้าว เดินไปดีๆนะลูกระวังตกนะนี่เป็ดกับกาบไป ว้าว เป็ดกาบกาบ เยอะไหมคะ
เด็กก็คือ
สนุกลูก